ท่านผู้ชมคิดว่า map ที่มันควรจะมีภาคสองเนี่ยมันจะเป็น map ประมาณไหน หลายๆคนนะฮะก็อาจจะคิดว่าแบบเป็น map ในตำนานที่น่าจดจำมากๆหรือว่าเป็น map ที่เด่นในด้าน gameplay นะฮะหรือไม่ก็เด่นในด้านเนื้อเรื่องหรือว่ากราฟิกอะไรประมาณนี้นะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดแบบนั้นนะฮะท่านผู้ชมคิดผิดนะเพราะว่า map ในวันนี้เนี่ยที่มีภาคสองนะฮะคือ map กินทราย ได้ยินไม่ผิดนะท่านผู้ชมนี่คือ map Eat Sand สอง หรือว่า map กินทรายนั่นเองเป็นแบบภาคต่อจากไอ map กินทรายภาคแรกนะฮะที่ออกมาเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า นะแล้วก็เป็นตำนานแบบมากๆเลยโดย map กินทรายภาคสองเนี่ยคือเขาจะมีคนสร้างคนละคนกับเอ่อภาคแรกนะโดยเขาอธิบายไว้ตรงเอ่อ description นะฮะว่าอ่านี่มันเป็นแบบเกมจำลองภาคสองที่โดนลบไปแล้วเกมนี้ไม่ได้ทำตามแบบ perfect นะแต่ฉันก็จะทำให้ดีที่สุดก็แสดงว่าไอ map จริงๆของมันเนี่ยมันเคยมีภาคสองนะฮะแต่มันปลิวไปแล้วนะก็เลยมีเอ่อแบบนี้มาแทนภาคสองในวันนี้มันจะเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวก็ไปลองเล่นกันดูดีกว่า โดยภาคสองนะฮะผมบอกเลยว่าคนสร้างมีฝีมือมากนะคือแบบ setting มันหลุดขอบจอไปแล้ว <laughs> คือทำมีท่าไหนให้ setting มันมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยแล้วมันปิดไปได้ด้วยนะมันคาไปเลยอ่ะโอเค อันนี้เป็น shop นะฮะ game pass นะผมบอกเลยว่าเสียงเกมเกมนี้เบามากไม่รู้ว่าจะเบาไปไหนนี่ขนาดผมเปิดห้าขีดนะ ผมยังแทบไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะไอเสียงอุ๊บมันยังดังกว่าแบบกว่าเสียงเปิดเมนูเมื่อกี้อีกก็ game pass ต่างๆนานานะฮะเรียกได้ว่าโคตรแบบเอาตังค์นะแล้วก็อ่า emote emote กดได้มีมาริโอ beatbox ด้วยคืออะไร เอ่มมีมสักมีมหนึ่งไม่รู้จัก ตรงนี้เล่นปรับไปด้วย ปรับอะไร <laughs> ไม่รู้ไม่อธิบายหน่อยเหรอ อันนี้ username มีแบบมีค่าเงินด้วยเหรอมี sand dollar โอ้เดี๋ยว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 นะคือภาคที่สองนะฮะทำวิท่าไหนไม่รู้นะเหมือนว่าถ้าเกิดเราตักทรายข้างๆเพื่อนเนี่ยเพื่อนเราจะโดน damage ด้วยเรียกว่ากลายเป็นเกม พี วี พี นะฮะนี่ตักตัก ไม่โดนไม่โดนมาเนี่ยมาดิเบคอนตักตักซะดีๆตัก ตักกินแล้วก็ตักตักโอ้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 โดน damage ตักตักคนนี้ก็ได้ตักเข้าไปเรียบร้อยเลือดลดว้าวมันมันเป็นแบบมันเป็นทรายเลือดนั่นน่ะโอ้เดี๋ยวภาคที่สองโอ้โหจัง มาให้ตักหน่อยพี่แค่รอบเดียวเองหนีไปไหน มานี่ซะดีๆมาโดนตักเดี๋ยวนี้ นี่แน่อ้าวว้าวอีกต้องให้เขาตักก่อนอ่าเขาตักแล้วเราก็ตักตามเรียบร้อยอ้าว ว้าว <sighs> และตรงนี้มี bucket ด้วยอ่าเป็นแบบ skin แก้วเหรอจะหายังไงอ่ะคือเราต้องไปแบบไปหาความลับตามแบบอะไรประมาณนี้เหรอเดี๋ยวดูก่อนอันนี้คืออ่าคนที่กินทรายเยอะที่สุดนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่มีสาระมากๆนะอันนี้ fill อะไรเนี่ย อ่าเติมชั้นตรงนี้ คือยังไงตักทรายมาเติมป่ะโอเคใช่ จะได้แก้วฟรีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนต้องตักไปเติมเรื่อยๆก่อน เต็มวันไหนเนี่ย อืม ดูเหมือนว่ามันจะไม่เต็มนะ <laughs> มันก็แบบมันจะแค่เปลี่ยนสีใสเฉยหรือเปล่ามันมันดูแบบ มันดูน้อยนิดมากโอ้ยใจเย็นสิเพื่อน ตรงนี้มีสมบัติ treasure กดได้ คือ ฮะ <laughs> เดี๋ยว เอ่อฝากเงินแล้วก็ถอนเงิน ทำไมต้องฝากไม่เข้าใจเดี๋ยวก่อนนะอืมลองฝากสักสิบดอลลาร์ confirm อ้าวคุณมีเงินได้พอสรุปมันมีเงินเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะมาดูยังไง ตอนนี้ผมมีเก้าใช่ไหมมันคือเงินใช่ไหมเก้าใส่เข้าไปว้าวฝากเรียบร้อยอ่ะแล้วได้อะไรเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ได้นะแต่มันบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่จ่ายบิลเนี่ยมันจะทำให้อาเกมยากขึ้นฮะ เดี๋ยวทำไมมันต้องมีบิลบิลอะไรไม่เข้าใจงง ตรงนี้มีโขดหิน ซึ่งไม่มีอะไรเลยอ่ะทำไม skin แก้วมาดูหายากจัง <laughs> ไม่ไม่เจอแก้วเลยอ่ะเดินมาไกลมากตรงนี้มีขอนไม้ ทรายแบบทรายไม้ว้าว โอ้โหกินกินเลือดรถด้วย ตรงนี้มี Bloxy Cola ด้วยแฮะคืออะไรอ่ะ อ่า อันนี้คือ แก้ <laughs> วเก้าอี้พลาสติก <laughs> กินพลาสติกจังหวะนี้และตรงเนี้ยผมจะเอายังไงคือหยิบได้ไหมไอ้ตรงโคล่านี้ ไม่เห็นหยิบได้เลยอ่ะกดแล้วไม่ได้เดินทับก็ไม่ได้เกม เอาล่ะลงไปกินทรายใต้น้ำกันบ้างนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะโอเคกินน้ำทะเลเข้าไปก่อนแล้วก็ทรายใต้น้ำ เหมือนจะไม่ได้ตัวเรามันแบบลอยขึ้นตลอดเลยอะปะการังเป็นไรไหมโดนแล้วตายไหมกินได้ไหม ไม่ตายแต่กินได้ไหมโอ้ไม่ได้ แต่ภาคนี้ดูจะล้ำมากนะฮะคือมันมีแบบมีเกาะอยู่ตั้งสี่เกาะเลยนะสมัยก่อนมันมีแค่แบบเกาะเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเราลงไปตรงภูเขาไฟกันมาดูกันว่าเราจะสามารถตักลาวากินได้เหมือนเออสมัยก่อนหรือเปล่า
A few moments later.
มาแล้วจังหวะนี้ลาวากอดหน่อย โอ้โดนไฟไหม้มีเอฟเฟกต์ Minecraft ด้วยเอฟเฟกต์เสียง โดดลงน้ำโอเคดับได้ถือว่าสมจริงอยู่ ถึงแม้ที่จริงเราควรจะตายตั้งนานแล้วก็เถอะอ้าว โอเคผมถอนคำพูด <laughs> เมื่อกี้จะบอกว่าสมจริงเหยียบไอ้นี่ไม่เป็นไรเฉยต้องเหยียบลาวาตรงๆถึงจะโดน เอาล่ะลองตักดูกินลาวาเข้าไปอ่ะ ดื่มโอ้ my god โคตรแรงเลย damage อ่ะ ถือว่ายังยังกินได้อยู่เป็นแบบเอกลักษณ์ของเกมนี้กินเข้าไปใกล้ใกล้จะตายแล้วผมจะฮิวยังไงเนี่ยคือเราต้องตายแบบตลอดเลยใช่ไหมถึงจะสามารถฮิวได้กินแบบกินหินแดง lava rock กินเข้าไปอ่ะเฮืออ่ะแล้วก็ตรงนี้ leaderboard อีกแล้วอะไรเนี่ยมันคือ ยอดฆ่าคนเดี๋ยวนะเกมนี้ พี วี พี แบบเป็นระบบเหรอนึกนึกว่ามันแค่แบบตีคนเล่นๆเฉยๆมันฆ่ากันได้จริงเหรอเอ่อไม่แน่ใจแต่กินเฮือกินหินไปอีกแล้วเอาล่ะ ไปอาบออนเซ็นกันทุกคนอาบเรียบร้อยเฮือ ไม่เห็นจะอันตรายเลยอะ เลือดมันลดช้ามากเทียบกับไอ้ภาคแรกอะ ยืนนานเลยวะเนี่ยเอาล่ะกินลาวาก็ได้ เออ เอ๊ะว่าแต่ผมเพิ่งเห็นกระดานอัปเดตตรงนี้เขาบอกว่ามันมีปลาอยู่ในทะเลด้วย <laughs> ฮะคือเราสามารถกินปลาในทะเลได้เหรอแล้วมันอยู่ไหนอะเมื่อกี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะแล้วอันนี้คืออะไรอะ <laughs> อันนี้อันนี้โต๊ะอะไรเอ่ยถามจริง อ่าลองไปแบบไปเกาะนู้นบ้าง เฮ้ยนั่นคือปลาหรือเปล่าวะ นั่นมันนั่นมันนีโม่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวทำไมปลามันดูแบบโคตร free model เดี๋ยวก่อนนะมีชีวิตไหมพี่ นี่มันฉลาม กูละ ตักหน่อยกูละโอ้ตกใจตกใจ <laughs> หันหันมาเฉย อ่าแต่มันตีไม่ได้ใช่ไหม เหมือนมันจะตีไม่ได้นะมันเป็นแค่ตุ๊กตาเฉยอะ กินหน่อย ไม่เห็นจะกินได้เลยอะทำอะไรได้เนี่ย เป็นตุ๊กตาผักเล่นได้เฉยๆมีปลาอีกตัวหนึ่ง กิน กิน กินปลา please ปลามันไล่ตามผมมันจะกินผมหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่รู้มันกินโคตรยากเลยอะ กิน กินปลา <laughs> ยากมาก โอเคช่างมันเถอะ เอาล่ะเรามาถึงเกาะเมื่อกี้ละเอ่อมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ยอันนี้อะไรอะไรตกใจ read อ่าน อ่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ seabed แถวๆนี้ อะไรคือ seabed ผมไม่ผมไม่ชินกับภาษาทางทะเลมันคืออะไร แต่ตรงนี้มีคน donate แล้วก็อันนี้กินได้ไหม หรือว่าเขาจะบอกว่าแบบมันมีอะไรอยู่ในต้นไม้ไม่น่าใช่ bush ก็คือ bush ดิ seabed มันจะเกี่ยวอะไรอ่า นี่คือ <laughs> นี่คืออะไรเป็นหนอนฟิซิโลโลฟี่เหรอหนอนสักอย่างหนึ่งชื่อฟิล กินได้หรือไม่ตัก ไม่ได้ เป็นฉากประดับเฉยๆ <laughs> อะไรเนี่ย ต่อไปเราลองมาที่ดินแดนหิมะกันบ้างนะครับมาดูกันว่ามันมีอะไรนะโอ้ตรงนี้ลื่นมากเอาล่ะอืมหิมะมีอะไรเอ่ยอันนี้อะไรใครใครตกปลาอ๋อนึกว่าแบบมันมีมดตกปลาอยู่ไม่ใช่มันเป็นแบบ ปลาเบ็ดเฉยๆ คืออะไรนี่โดดได้ไหมโดดไม่ได้แล้วเบ็ดมันลงไปได้ไงในเมื่อเราลงไม่ได้อ่าแล้วก็ตรงนี้ snowman อะ ข้างในนี้มีอะไร มีคนกำลังพยายามกินไฟอยู่ ไฟไหม้ไหมไฟไม่ไหม้ แล้วก็สามารถกินแคมป์ไฟได้เลือดลดอีกแล้วอะ ข้างล่างนี้เปิดได้ไหม เปิดลงไปชั้นล่าง ไม่ได้ไม่เจ๋งเลย เอาล่ะอันนี้น่าจะเป็นเกาะสุดท้ายนะเป็นเกาะแบบอะไรสักอย่างหนึ่งมีต้นปาล์มอยู่ต้นเดียวต้นใหญ่โคตรๆแล้วก็มี อ่าน้ำตรงนี้ซึ่งไม่มีอะไรเลยจะใส่มาทำไม <laughs> อ่าตรงนี้ คือ The Shank Shack สักอย่าง วันเดียวพี่ไอรอนแมน ว่าไง คือ ยังไงกินได้ไหม กิน อ่าเป็นแบบ โต๊ะ เฮือ ตรงนี้แหละกิน กินแช็คโอ้ my god พี่แกแข็งมากกินแล้วเลือดลดเลย อืมแล้วก็หินแล้วก็มีหินอีกอันหนึ่งมีหินอีกอันหนึ่งมีหินอีกอันหนึ่งแล้วก็หินอีกอันหนึ่งว้าวคลิปนี้นะฮะมีสาระมากๆนะเอาเป็นว่าจบดีกว่าเดี๋ยวบิ๊กเบนเกิน